งานไทยเฟสติวัลอยู่แมนเชสเตอร์จ้ะ มีอาหารการกินหลายอย่าง คนหลายหลาย
You see the shop?
มีชาเย็น ชาเขียว ชาไข่มุก คนหลายเข้าคิวซื้อของ <laughs> เดี๋ยวไปหาซื้อข้าวค่ะเอ่อข้าวขาหมูก่อน ข้าวขาหมู Queues, yeah?
Eh?
Queues.
Oh, you want to buy here?
Yeah, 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 yeah. มาซื้อขาหมู ขาหมู ขาหมูนะเอาใส่กล่องอย่างเดียว
ยัง
เอาเอาไม่ไม่ไม่เอา
สิบปอนด์ครับ
ค่ะค่ะได้ได้ จะแซ่บแท้ข้าวขาหมูแย่จะแซ่บเนาะ
แซ่บค่ะ
แซ่บเนาะขายดีเนาะมึงสิชอบขนมนมเนยขายผลไม้
No, they got durian.
โอ้
เข้าไปบังกระสุนของพี่ไปเอาปืนเข้าไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งยึดยั้งมันชั่วคราวยอมยอมเจ้ ผิดครับที่ทำไปน้องผิดที่แต่งกับชาย พี่บอกเป็นน้องคนแพ้ ว่ายังไงคะสาวน้อยตกเตียงไอ้ตกน้ำ ฮิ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 ขอเสียงคนไทยที่มีความสุขหน่อยแล้ว เอาสาวแมนเชสเตอร์ขอเสียงดังๆมา แมนเชสเตอร์ can you give me a big big voice? I cannot hear. One more. โอเค ยาวไปแล้วกันนะคะ อีกสิบผลผลงานเพลงรวดนะคะ
มาเดี๋ยว ไปแล้วครับ กลับกันแล้วครับผม กลับแล้วปีปีหน้าค่อยมาใหม่ กลับไปขายของ นี่เขาซื้อไม้กวาดกวาดบ่ เขาซื้อไม้กวาดบ่ฮะ จักบาทเนาะนี่จักปอนด์เนาะนี่ สามมั้งอะ
No price.
No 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 I don't know. I think even ไปซื้อไม้กวาดก่อนก่อนสิกลับบ้านเดี๋ยวถามถามเขาเบิ่งกัน มีพัดด้วย มีหวด ไอ้แม่ค้าอยู่ไสเนาะเดี๋ยวถามเพิ่นเบิ่งกัน อันนี้มีทุกอย่างเลยแต่โอ้มีอัน ก็มีถ้วยมีชามเออแม่นอยู่ ไสเนาะแม่ค้าอยู่ไสเนาะ This how much?
How much? I think they're eight, I do think.
How how much?
Maybe six or eight. Seven.
Seven, yeah. Oh, I do do card, yeah.
Yeah, yeah.
Ah, okay. แพทตี้ไหน พอเรียกแพทตี้มาดิ ช็อปไทย มีทุกอย่าง It's seven pound, yeah. They do card. Yes, please.
She wants to pay by card.
Yes, please. Yeah, okay. มีทุกอย่าง Yes. ซื้อไม้กวาดก่อนสิกลับ Yeah yeah No, they oh, they done, yeah.
Yeah, done, done.
Okay, thank you. Done, yeah, okay. No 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 thank you. ไปละ กลับบ้านก่อนปีหน้าจังสิมาใหม่ Shut up.